สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ย่องเบาเข้าครัว จะมาทำเมนูอะไรคะเนี่ย เห็นครกแล้ว ก็ต้องเป็นส้มตำใช่ไหมคะ ใช่เลยค่ะทุกคน วันนี้เราจะตำ กุ้งสดกันนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ วัตถุดิบที่ต้องเตรียมนะคะ มีกุ้งสดค่ะ อันนี้เราทำเรียบร้อยแล้วนะคะ มะละกอ มะนาว มะเขือเทศ แล้วก็นี่ค่ะ ใบเลื่อย น้ำตาลเคี่ยว น้ำปลา แล้วก็ ปลาร้า พริกค่ะ วันนี้เราจะไม่เอาลงไปตำนะคะ เพราะว่าเรากลัวสะเทือนค่ะ เราปั่นหยาบนิดหน่อย แล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาไปตำเบาๆนะคะ ผงนัวค่ะ บางคนไม่ใส่ก็ได้นะคะ เอาเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราตำกระเทียมลงไปค่ะ ตำเบาๆแล้วนะคะทุกคน ก็ใส่พริกลงไปเลยค่ะ 10 เม็ด 20 เม็ด แล้วแต่เลยค่ะ เราจะปากเจ่อกันขนาดไหน แล้วก็ใส่ตามชอบเลยนะคะทุกคน กระเทียมนี่ก็ประมาณ 7-8 เม็ดก็ได้ค่ะ กลีบเล็กค่ะทุกคน โอเค แล้วก็ตามด้วย ใส่ไปเลยค่ะ ผงนัวแล้วแต่ชอบนะคะ เพื่อนๆจะไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ประมาณสักนิดหน่อยค่ะ มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศธรรมดาไม่มี มีแต่ราชินีค่ะ เราก็ใส่ราชินีลงไปเลยค่ะ ลูกใหญ่ก็เลยต้องหั่นครึ่งเลยค่ะเพื่อนๆ ตามชอบนะคะ คลุกเคล้าคลุกเคล้าค่ะทุกคน ใส่น้ำปลาลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องเยอะค่ะ เดี๋ยวเค็ม เพราะเดี๋ยวต้องใส่น้ำปลาร้าไปอีกค่ะทุกคน ประมาณทัพพีหนึ่งค่ะ รับรองนัวค่ะ ใส่น้ำตาลเคี่ยวลงไปค่ะ ประมาณสักเกือบครึ่งค่ะ ใครชอบหวานก็ใส่ได้เยอะกว่านี้นะคะ คลุกเคล้าค่ะ แล้วก็ ใส่มะนาวลงไปเลยจ้ะ ใส่มะนาวไปประมาณลูกนึงนะคะทุกคน ถ้าใครชอบเปรี้ยวก็ได้มากกว่านี้นะคะ ชิมรสค่ะว่าได้ไหม พอแซ่บแล้วนะคะทุกคน ใส่มะละกอลงไปค่ะ แต่ว่าไม่ต้องใส่มากค่ะ เพราะว่าเราจะใส่กุ้งสดไปนะคะ <laughs> เราตำกันไปเลยค่ะทุกคน โอเค มันเข้าเนื้อแล้วค่ะ กุ้งเราแช่ไว้จะแข็งนิดนึงนะคะ แต่ว่าเราทำสะอาดเรียบร้อยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราเอากุ้งใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ใส่ลงไปค่ะ นี่ค่ะ นี่ทุกคนคะ น่ากินไหมคะเนี่ย หน้าตาดีมากเลยนะคะทุกคน โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเตรียมใส่จานเลยจ้า นี่ค่ะ ทุกคนคะ ตำกุ้งสดของเรา หน้าตาดีมากค่ะ จัดจ้านในย่านนี้เลยนะคะทุกคน น้ำยาใหญ่แล้วค่ะ ถ้ายังไงเนี่ย ขอตัวไปกินก่อนนะคะ ไว้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ